สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการสกลนคร DLPW News ข่าวประจำสัปดาห์ มาพบกับดิฉันนางสาวรุ่งอนันต์บุตรราช เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ วันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวพรสิริศรีพรหมนิติกรปฏิบัติการ เข้าตรวจสอบข้อเท็จจริง บริษัทอาคเนย์ประกันภัย สาขาสกลนคร โดยผู้จัดการให้ข้อเท็จจริงว่าสาขาสกลนครมีลูกจ้าง 4 คน เป็นหญิง 3 คน ชาย 1 คน บริษัทได้เลิกจ้างเมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2565 โดยได้จ่ายค่าชดเชยตามอายุงาน และจ่ายค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าตามกฎหมายแล้ว และแจ้งให้ลูกจ้างสมัครงานใหม่ บริษัทอินทรประกันภัย โดยมีลูกจ้างตำแหน่งผู้จัดการที่สมัครงานใหม่ แต่ลูกจ้างอีก 3 คนไม่ประสงค์จะสมัครงานใหม่ ทั้งนี้จะได้ประสานรายชื่อให้สำนักงานจัดหางานจังหวัดสกลนครดำเนินการจัดหาตำแหน่งงานว่างให้ลูกจ้างต่อไป จากนั้นนางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร เข้าร่วมโครงการอบรม เสริมสร้างคุณธรรมให้แก่บุคลากรในสังกัดกระทรวงแรงงาน ในหัวข้อชีวิตเบิกบานการงานเป็นสุข เวลา 8 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา ณ ห้องประชุมจอมพลป.พิบูลสงคราม อาคารกระทรวงแรงงาน กรุงเทพมหานคร ผ่านระบบออนไลน์โดยโปรแกรม Zoom Meeting จากนั้นนางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ร่วมกับหน่วยงานปกครองอำเภอบ้านม่วง สำนักงานสาธารณสุขอำเภอบ้านม่วง เข้าตรวจสารเสพติด สถานประกอบกิจการในอำเภอบ้านม่วงจำนวน 2 แห่ง มีลูกจ้างรวม 45 คน พบสารเสพติด 5 คน เจ้าหน้าที่ได้ให้คำแนะนำและส่งเข้าสู่กระบวนการบำบัดต่อไป วันที่ 2 มีนาคม 2565 นางสาวพิมลทวีพฤกษ์ศิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ ร่วมพิธีถวายราชสักการะ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย เนื่องในวันมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประจำปีพ.ศ.
2565 โดยมีนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธี ณ หอประชุม ชมภูพาน วิทยาลัยอาชีวศึกษาสกลนคร ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวีพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ เข้าร่วมการประชุมโครงการพัฒนาศักยภาพ และส่งเสริมความรู้บุคลากร เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการบังคับใช้แรงงานหรือบริการ และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน รวมถึงการใช้แรงงานเด็กในรูปแบบที่เลวร้าย รุ่นที่ 2 ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านวิดีทัศน์ทางไกล Zoom Meeting ระหว่างวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ถึงวันที่ 2 มีนาคม 2565 โดยมีนางกาญจนา ภูลแก้ว รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานในพิธีเปิด จากนั้นนางสาวพิมลทวีพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางอุดมรัตน์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ และนางสาวสุภรัตน์สำริดริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ เข้าร่วมประชุม โครงการเสริมสร้างความรู้ และนวัตกรรมความปลอดภัย ในการป้องกันอุบัติเหตุจากไฟฟ้า และตกจากที่สูง ในรูปแบบออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom Meeting โดยมีสิบเอกยุทธศักดิ์ศรีวรกุล ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยในการทำงานเขต 4 เป็นประธานในการประชุม จากนั้นนางสาวพิมลทวีพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร และนางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ เพื่อจัดทำนโยบายการคุ้มครองแรงงานนอกระบบ โดยนายเดชาพฤกษ์พัฒนารักษ์ รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุม ผ่านโปรแกรม Zoom Meeting ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวีพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวสุภรัตน์สำริดริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ รับคำร้อง นายสัญญานาทันดร ลูกจ้างยื่นคำร้อง กรณีบริษัท PMC Contractor จำกัด นายจ้าง เลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย และค่าจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าจำนวน 24,000 บาท พนักงานตรวจแรงงานได้รับคำร้องจากได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป จากนั้นนางสาวพิมลทวีพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นายวุฒิพงษ์สมนา เจ้าพนักงานแรงงาน ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดสกลนคร สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสกลนคร สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสกลนคร สำนักงานแรงงานจังหวัดสกลนคร ตรวจและติดตามผลนายจ้าง สถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริม และรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ SME ของกรมการจัดหางานจำนวนทั้งสิ้น 4 แห่ง ลูกจ้าง 163 คน ผลการตรวจปรากฏว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ วันที่ 3 มีนาคม 2565 นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นายอุดมศักดิ์วังศรี นักวิชาการแรงงาน ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดสกลนคร สำนักงานประกันสังคมจังหวัดสกลนคร สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสกลนคร สำนักงานแรงงานจังหวัดสกลนคร ตรวจและติดตามผลนายจ้าง สถานประกอบกิจการที่เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างในธุรกิจ SME ของกรมการจัดหางานจำนวน 3 แห่ง ลูกจ้าง 54 คน ผลปรากฏว่าเป็นไปตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ วันที่ 4 มีนาคม 2565 นางสาวพิมลทวีพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางสาวสุนิสาสิงห์แดง นักวิชาการแรงงานชำนาญการ และนางสาวพรสิริศรีพรหม นิติกรปฏิบัติการ เข้าสอบข้อเท็จจริง พยานบุคคลผู้เกี่ยวข้อง ณ สำนักงานเทศบาลนครสกลนคร กรณีนายตระกูลแซ่หาน กับพวกรวม 5 คน ยื่นคำร้องว่านายจ้างค้างจ่ายค่าจ้าง และเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชย ทั้งนี้พนักงานตรวจแรงงานได้ข้อเท็จจริงครบถ้วนแล้ว จะได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป จากนั้น นางสาวพิมลทวีพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้นางอุดมรัตน์ ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ เข้าร่วมการประชุม เพื่อสร้างการรับรู้ด้านการป้องกันปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และการรายงานติดตามผลการดำเนินการตามมาตรา 6 และมาตรา 6/1 แห่งพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พ.ศ. 2551 และที่แก้ไขเพิ่มเติมในรูปแบบออนไลน์ ผ่านวีดิทัศน์ทางไกล Zoom Meeting โดยมีนายบุญชอบ สุทธิมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธี ในเวลาต่อมา นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางอุดมรัตน์ผู้ทอง นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมเจ้าหน้าที่ออกตรวจหน่วยงานก่อสร้าง ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองสกลนครจำนวน 2 แห่ง ลูกจ้างรวม 31 คน ปรากฏว่าไม่พบนายจ้าง และผู้ควบคุมงาน พนักงานตรวจแรงงานจะได้มีหนังสือเชิญนายจ้างมาพบต่อไป ในเบื้องต้นได้แนะนำให้ลูกจ้างปฏิบัติตามมาตรการ และแนวทางปฏิบัติในการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมโรคติดต่อไวรัสโคโรนา 2019 มาที่ข่าวสุดท้ายกันนะคะ นางสาวพิมลทวิพฤกษ์สิริกุล สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสกลนคร มอบหมายให้ นางสาวสุภรัตน์สำริดริน นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ รับคำร้อง นางสาววิรัลพัฒน์ภูพานเพชร กรณีนายจ้างค้างจ่ายค่าจ้างจำนวนเงิน 34,093 บาท พนักงานตรวจแรงงานได้รับคำร้อง แล้วจักได้ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ต่อไป สร้างการรับรู้ประจำสัปดาห์จำนวน 5 เรื่อง มีผู้รับรู้ทั้งหมดจำนวน 7,958 คน ทางไลน์ 1,577 คน ทางเฟซจำนวน 5,550 คน ทางเว็บไซต์จำนวน 831 คน สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของเราลงแล้วนะคะ สามารถติดตามดูข่าวย้อนหลังได้ที่ คนสำราญงานสัมฤทธิ์ผล ประชาชนพึงพอใจ ละเบอ สวัสดีค่ะ